ครับ
สวัสดีค่ะ
มาซื้อซิมหน่อยครับ ไม่ทราบว่ามีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างไหมครับตอนนี้
พอดีเลยค่ะซิม AIS นะคะเขาเพิ่งออกซิมมาใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นซิม
เป็นซิมอะไรครับ
รายสัปดาห์คุ้มเวอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยค่ะ
ว้าว แล้ว
และยังไม่พอนะคะ
อะไรอีกครับ
เขาเนี่ยยังแถมประกันภัยโควิด แล้วก็ประกัน อุบัติเหตุด้วยค่ะ
โอ้โห แล้วราคาเท่าไหร่ครับซิมเนี้ยครับ
แค่ เจ็ดสิบ บาทเองค่ะ
เจ็ดสิบบาทแล้วเล่นเน็ตได้เลยเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอาทิตย์ต่อไปล่ะครับ
ก็แค่ เจ็ดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ
โอ้โห มันจะคุ้มอะไรเบอร์นี้ครับ ขอเบอร์นึงได้ไหมครับผม
ได้ค่ะเชิญเลือกเบอร์เลยนะคะ
ได้ครับอ่าผมเอาเบอร์นี้ครับ
โอเคค่ะ ซิมคุ้มเวอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดหาซื้อได้แล้วทุกวันนี้ที่ร้าน เอ็น แอนด์ ซี โฟนราธิวาสอย่าลืมเข้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะ
เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
บาย